หล่นเล่นรอบจัดอันดับ โปรแกรม สาวไทย ศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2025 U-19 ปี วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีที่เมืองโอซิเยกประเทศโครเอเชียรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 2-13 กรกฎาคม 2568 โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย ต้องยุติเส้นทางในรอบ 16 ทีมหลังจากที่เป็นฝ่ายแพ้ให้กับโปแลนด์ 0-3 เซต 17-25 20-25 และ 23-25 ทำให้ต้องหล่นมาเล่นในรอบจัดอันดับแทน ซึ่งทัพลูกยางสาวไทยจะต้องพบกับไต้หวันในการจัดอันดับ 9-16 และหากสามารถเอาชนะได้ก็จะผ่านเข้ารอบไปพบกับผู้ชนะระหว่างอาร์เจนตินากับเยอรมนีในการจัดอันดับ 9-12 ต่อไป โปรแกรมวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก U19 รอบจัดอันดับ 9-16 วันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 2568 โครเอเชียพบ เซอร์เบีย เบลเยียมพบ เม็กซิโก ไทยพบ ไต้หวัน อาร์เจนตินาพบ เยอรมนี